ให้เสียงภาษาไทยโดย Hitori Fandub ฮะ ฮะ
เรียกข้าทำไม
เฮ้ย เฮ้ยมาไม่สู้ไม่เสียงเฮ้ยอีกสิบวันเป็นวันเกิดข้านะทุกคนที่ด่านเฉินถังกวางจะมาฉลองให้ข้า แน่กลัวเจ้าหาไม่เจอเลยวาดแผนที่มาให้ ฮี
บ้านท่านหลีหาง่าย
เฮ้ยก็จริงอ่ะเจ้าจะมาใช่ไหมะ
ข้า
ข้าไรคนอื่นไม่มาข้าไม่สนนะแต่เจ้าไม่มาไม่ได้
ทำไม
ก็เจ้าเป็นเพื่อนคนเดียวของข้านี่นะ
เจ้าก็เป็นเพื่อนคนเดียวของข้า เจ้าอยากจะได้อะไรอีกไหม เจ้าเคยช่วยชีวิตข้า ข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เจ้าสมหวัง
สมหวัง ว้ายข้าแค่อยากให้เจ้ามางานวันเกิดของข้านะ
ได้
สัญญานะข้าจะรอ อย่าลืมนะ
ไม่ลืมหรอก
ถ้าชื่นชอบผลงานพากย์ของเราก็อย่าลืมติดตาม Facebook Page และ YouTube Hitori Fandub ด้วยนะคะ